ครับตอนนี้เราก็รอ ข้ามไปเกาะดอนสวรรค์นะครับเรือก็ประมาณ ลำละ500แต่ว่าถ้ามีคนแชร์ก็จะถูกหน่อยถ้าไม่มีคนเราก็คงต้องเช่าเป็นลำไปนะครับกำลังจะเดินทางไปเกาะดอนสวรรค์ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศว่าที่ไปจะเป็นยังไง
คุณลุงนักขับเรือเพิ่นพาจวดไปเกาะดอนสวรรค์ครับ ระหว่างทาง ก็พ้อเห็นนกเป็ดน้ำ หนีหนาวมาลงมา ตอนที่ขี่เรือไปนี่อากาศค่อนข้างหนาว มีคลื่นเป็นระลอกระลอกมา กระทบกับเรือ ค่อนข้างจะเย็นครับ ระหว่างทางก็มีคนหาปลาเบิ่งน้ำก็เส้นถึงนะฮอดแล้วครับเกาะดอนสวรรค์ เมืองโบราณ แห่งสกลทวาปี หรือหนองหารหลวงหนองหารใหญ่นี่เป็นเมืองโบราณมาแต่อดีต เป็นเมืองที่ทับถมกันมาโดนแล้วครับบริเวณนี้ ผู้ใดอยากลองมาเบิ่งก็ลองมาเบิ่งความวังเวงนะครับแต่พลังงานอยู่ข้างบนนี่ถือว่าสุดยอดแฮง ความศักดิ์สิทธิ์นี่บ่ต้องเว้าถึงเลยทุกอณูเลยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เกาะดอนสวรรค์ นี่ครับบริเวณพื้นที่โดยรอบมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นเกิดขึ้นอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นทางย่างไปหาโบสถ์ที่อยู่กลางเกาะนี่ครับที่เพิ่น ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ ข้างโบสถ์ก็มีฆ้องระฆังให้เคาะครับแต่ตอนนี้ลมน่าจะพัดให้เพิ่นเสียงดังนะครับกราบพระบรมสารีริกธาตุในวิหาร ย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ในนี้ครับ ก็มีพระพุทธรูป ยุคสมัยใหม่นี่แหละครับที่ประดิษฐานไว้ในนี้ พระพุทธรูปที่นำเข้ามาประดิษฐานก็มีหลากหลายขนาดครับ ผมก็ได้เตรียมขันหมากเบงมากราบไหว้เพิ่นครับ ทั้งดอกไม้ ธูปเทียนมาบูชาไว้ กราบขออาราธนาบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในการเข้ามากราบมาเยี่ยมมาเยือนสถานที่แห่งนี้ด้วยความเคารพ
ปูชามหาปูชามิโยพุทธปูชามหาปุญโญ พุทธปูชามหาโภคะวโมพุทธังชีวิตังโยนิพพานังสรณังคัจฉามิพุทโธพุทธังพุทธานะมามิหังนะมะอะอุนะโมพุทธายะพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวโหม อุอุนะมะอะนะจินดามณีพุทธังเป็นคำธัมมังเป็นเงินสังฆังเป็นแก้วมามะมามามีรัตนหิรัญญากาญจนานิโภคาภวันตุเมโออุอามุมะมุมังสัพพะพลังมหามุนีอุอากสะมุมังมีมาสิทธิสวหะอย่าได้ขาดอย่าได้บกเงินคำตกลงมาคือฝนแสนนาอุบาทเคาะจากทางไกลนี้เป็นไทยเศรษฐีคำกำเกี่ยวเต็มกระเป๋า
ลงมาจากโบสถ์ก็มาเบิ่งเจดีย์ตรงนี้ครับ เป็นหินศิลาโบราณ ที่สร้างก่อขึ้นมาน่าจะเป็นก่อขึ้นมาใหม่ตอนนี้เฮ็ดเป็นกำแพง แล้วก็ตรงนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำที่มีมาแต่โบราณ ทำ พิธีกรรมต่างๆไผที่ผ่านมาทางนี้ก็สิได้กราบ ไหว้บูชา
ขออนุญาตย่างขึ้นเด้อบัดนี้ครับ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย บ่อน้ำ บ่อกลางเกาะดอนสวรรค์ หนองหารใหญ่ หนองหาร สกลนครครับ เป็นบ่อน้ำโบราณ เป็นหินศิลาโบราณ หินศิลาแลงโบราณ สัณฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ มีด้านบนเป็นชั้นก่อสามขั้นลงไป ข้างล่างก็จะเป็นบ่อลึกลงไป
มื้อนี้ถือดวงแก้วมานำครับ ก็นำดวงแก้วที่ผมถือมานี่ มาไหว้บูชาเพิ่มพลังงานให้ ณ สถานที่แห่งนี้ สาธุเด้อ
ถวายพระเจ้าคุณมงคลไว้บนเกาะดอนสวรรค์ เป็นพุทธบูชาแด่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ วางไว้ในวิหาร ณ เกาะดอนสวรรค์
อีกองค์หนึ่งก็นำไปพลีบริเวณกลางบึงหนองหานนี่แหละครับ นำไปพลีลงน้ำ เพื่อผู้ที่อยู่ข้างล่างได้บูชานำกัน สาธุเด้อครับ